จนมีวันนี้ได้รับการติดต่อจาก
ครับ
A อีกรอบหนึ่งวันนี้ A จะพูด
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยก่อนที่คุณจะไปมอบตัว
ครับผม ถูกต้องครับ
คุณเอาคลิปของผมที่ผมไปสัมภาษณ์ว่าเสียพนัน
ครับ ครับ
14 ล้านก่อนที่จะคิดฆ่าตัวตายในคลิปนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วไปหลอกคนเขาเพื่อจะไปเล่นพนัน
ครับ
บาคาร่าออนไลน์อีกรอบ
ครับ
เขาเหมือนว่าเขาจะเข้ามาขอโทษป้าพรุ่งนี้แต่ป้าไม่คุยด้วยป้าบอกไม่ต้องมาเหยียบบ้านป้ากระทั่งแม่เขาอะเอามาหลอกป้าว่าแม่เขาอะนอนนั่งตายยาคามืออะเขาทำได้ยังไง
มานี่เร็วลูก มาคุณพ่อหน่อยให้คุณพ่อกอดหน่อยลูก คุณพ่อไปทำงานนะ สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับผมกำลัง นั่งดูคลิปเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับที่ลงในช่อง YouTube KoBoyKrush และชื่อเสียพนัน 14 ล้านก่อนคิดจะฆ่าตัวตายคลิปนี้ผมถ่ายเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับกับแขกรับเชิญที่ชื่อ
ครับ
A มีคุณ A ทักผมมาแล้วก็บอกว่าอยากเอาเรื่องราวของเขาที่เสียการพนันหมดตัว 14 ล้านตอนนี้คิดอยากจะฆ่าตัวตายมันก็แอบเป็นที่คาใจด้วยสภาพคุณณตอนนั้นผอมโกรก
ครับ
คือแต่งตัวมิดชิดมากคลิปเผยแพร่ออกไปโอ้โห สักพักมันมี inbox เข้ามา
ครับ
แล้วก็บอกว่าคุณเอนี่แหละเอาคลิปผมไปแอบอ้างต่างๆนานาว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเล่นให้นะเล่นการพนันเล่นบาคาร่าออนไลน์แล้วก็ผมจะแทงให้อะไรประมาณนี้ซึ่งผลปรากฏว่าก็ไปหลอก
ครับ
FC ผมออกหลอกกับคนที่ดูโดยใช้คลิปผมในการแอบอ้างผมก็เริ่มรู้สึกจะไม่พอใจละในเบื้องต้นแต่พอมันหนักๆเข้ามันมีเรื่องของทางโหนกระแสทางเพจดังๆหลายๆเพจซึ่ง
ครับ
คนที่เขาเป็นเจ้าทุกข์เขาก็ไปแจ้งกับโหนกระแสไปแจ้งกับเพจนู้นเพจนี้แล้วก็ทางเพจก็ให้ทนายหรือให้ใครเนี่ยติดต่อผมมาจนมีวันนี้ได้รับการติดต่อจาก
ครับ
A อีกรอบหนึ่งวันนี้ A จะพูด
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยก่อนที่คุณจะไปมอบตัว
ครับผม ถูกต้องครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ยินดีต้อนรับอีกรอบนึงนะครับ A สวัสดีครับอ่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
A ครับจริงไหมผมบอยถามเลยคุณเอาคลิปของผมที่ผมไปสัมภาษณ์ว่าเสียพนัน
ครับ ครับ ครับ
14 ล้านก่อนที่จะคิดฆ่าตัวตายในคลิปนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วไปหลอกคนเขาเพื่อจะไปเล่นพนัน
ครับ
บาคาร่าออนไลน์อีกรอบ
ครับ ไม่จริงครับ ผมจะ
คุณใช้คำว่าไม่จริง
ครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่จริงนะครับแล้วก็ผมพูดกับท่านผู้ชมนะตรงนี้เลยนะครับว่าเรื่องส่วนตัวของผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับโกบอยนะครับ
เล่าให้โกบอยฟังหน่อย เพราะ ครับ
แล้วก็ผมไม่เคยเอา เอาเพจของโกบอยหรือเอาชื่อโกบอยไปแอบอ้างนะครับแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งหลังจากที่ผมออกรายการโกบอยไป
ครับ อืม
มันมีเพื่อนผมใน Facebook เนี่ย
ครับ
ค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าผมไปออกรายการโกบอยแล้วเขาเป็นคนเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ผมสัญญากับโกวันที่ผมออกรายการว่าผมจะหยุดเล่นแล้ว
ครับ ถูกต้อง
ผมจะเลิกเล่นทุกอย่างแล้วแต่อันนี้เป็นเพื่อนผมเองซึ่งเราก็คิดว่าเราก็คิดว่าโอเคเราคือเขาเป็นคนเล่น ผมเข้าใจความรู้สึกคนเล่นคือเขาวันนั้นเขาเล่นเสียมาตลอดเลย
เขาขอคุณเองเหรอ
ใช่ครับ ผมกล้าการันตีเลย
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าพี่เหมือนกับว่าปั้นให้เขาหน่อย ผมก็เลยบอกได้แต่ก็คือเรารู้แค่ตรงนี้นะมาทั้งหมด2คนหลังจากที่ผมเล่นไปปุ๊บมันเสียกับเงินแค่ 3,000 บาทกับ 5,000 บาทเมื่อเสียไปปุ๊บผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วเขาก็พยายาม โทรมาทวงเงินที่เป็นคนออกเงินให้ผมเล่นจะทวงคืนนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้นะผมขอเวลาสักอาทิตย์นึงเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ไปมาปุ๊บเขาก็เลยติดต่อเพจนู้นเพจนี้ติดต่อโกบอยติดต่อคนนู้นคนนี้เพื่อจะทำร้ายผมเลยตอนนี้ว่ามาเหมือนกับว่าผมเอาคลิปโกบอยไปแอบอ้างทำมาเหมือนว่าไปหลอกเงินเขา
คุณบอกว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ
ใช่ครับ
แล้ว
เป็นเพื่อนในเฟซครับ
ทำไมคุณไม่คุยกับเขาให้เคลียร์ว่าเดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินให้
ผมคือโกบอยเข้าใจคนเล่นไหมครับ เมื่อเขาเสียไปเมื่อเขาเสียไปปุ๊บเนี่ยถ้าผมให้เขาคืนหน้าตรงนั้นอ่ะเขาก็ยังมีเงินเล่นของเขาต่อได้ต่อยอดเขาเองได้คือผมไม่ได้มีเงินให้เขาไงผมก็เลยบอกผมขอเวลาอาทิตย์หนึ่งนะผมไม่มีซึ่งเขาก็เลยพยายาม หาทุกวิถีทางเพื่อจะ ทำร้ายผมอะ
คุณแน่ใจนะเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอีกว่า
ได้เลยครับโกถ้ามีคนติดต่อมาว่าผมไปหลอกเขาผมมีสลิป ที่คืนเงินเขาไป
หลังจากคลิปที่ทำเนี่ย
ถูกต้องครับ
ที่ผมสัมภาษณ์ไปแค่2เจ้า
ครับ ใช่ครับ
เจ้าแรกก็คือเขาขอให้คุณเล่นให้เขาเขาจำคุณได้
ครับ ครับ
แล้วเจ้าที่สอง
ก็เจ้าที่สองนี่ก็เหมือนกันก็คือว่าเขาเป็นคนเล่นเหมือนกัน
แล้วก็ทักคุณมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับคนที่ 3,000 เนี่ยก็คือเป็นเพื่อนในเฟซผมเองนะครับแต่ไอ้เพื่อนไอ้คนเจ้า 5,000 เนี่ยคือเขาทักผมมาเขาก็บอกว่า
แล้วอยู่ๆทำไมเขาทักคุณอ่ะมันแต่คุณมีการโพสต์อะไรคุณมีการโพสต์อ่ะ
ใช่ผมโพส
คุณอ่ะเป็นคนโพสต์
ต์ขอบคุณโกบอยที่ยังให้โอกาสผมได้มีลมหายใจต่อ เท่านั้นแหละก็คือว่า
นั่นแหละคุณเอาคลิปเนี่ยไปโพสต์ใน
ครับ
Facebook ของคุณ
ครับแล้วเขาก็เลยส่งคลิปนี้มาให้ผมเขาบอกว่าใช่พี่ไหม
ไม่เขาไม่ได้ คุณไปโพสต์ในเฟซของคุณถูกไหมเอาคลิปเนี่ยไปแชร์
ไม่ ผมเฟซ ผมแชร์ในเฟซของผมก่อน
ว่าขอบคุณโกบอย
ขอบคุณโกบอยที่
นั่นอ่ะผมถามหน่อยแล้วทำไมคุณต้องไปเปิดตัวทั้งที่ว่าคุณเองคุณให้สัมภาษณ์ผมก็คือหันหลังให้เจตนาคุณไม่ดีหรือเปล่า
ครับ ไม่ครับโกถ้าเจตนาไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผมมีผู้เสียหายอีกเป็นร้อยที่ผมสามารถทำได้ผมพูดตรงๆ
อืม
แต่ซึ่งเงิน 30,000 50,000 ยื่นให้ผมเลยนะที่เข้ามาเสนอผมยังไม่ยุ่งเลยแต่ที่2เคสเนี้ยมาปุ๊บเนี่ยมาเป็นแบบนี้ปุ๊บผมก็เลยทุกอย่างผมก็เลยต้องเคลียร์ตัวเองทั้งหมดไง
อืม
ผมก็เลยติดต่อโกบอยไปอีกทีนึงว่าโกบอยสุดท้ายแล้วผู้เสียหายคนไหนอ่ะที่ติดทักโกบอยไปอ่ะผมพร้อมยินดีนะยินดีที่จะให้โกบอยมานั่งคุยมานั่งสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วผมเคลียร์เงินให้เขาณวันนั้นก็คือจบ
ครับ คุณทำได้คุณก็หาเงินมาเล่นเองไม่ดีกว่าเหรอทำไมคุณต้องเอาเงินของเขามาเล่น
ครับ ไม่โก คือหลังจากที่เขาฟังคลิปผมไงว่าผมมีเงินแค่หลักพันผมก็สามารถปั้นเป็นหลักหมื่นได้หลักแสนได้เขาดูตรงนั้นไงครับ
เออ อืม อืม
เขาก็คิดว่าเดี๋ยวผมต้องทำได้
อืมคือเจตนาคุณต้องการจะช่วย
ใช่ก็คือว่าผมคิดว่า7 วันแล้วคือจบนะ
เออฮะ ทีนี้มันมีไอ้เคสที่มันเป็นผลเวรผลกรรมที่คุณกำลังจะต้อง
ที่ต้องเจอ
เผชิญ
ครับ
รับมันในเร็วๆเนี้ย
ครับ
ลองไล่เหตุการณ์ของคุณนี่ไล่ให้ผมฟังดู
ครับผมพูดอันดับแรกก่อนคือที่ผมมีหมายจับนะครับเกี่ยวกับยักยอกทรัพย์
ครับ อืม ครับ
นะครับยักยอกทรัพย์เนี่ยก็คือว่าผมเอารถของผู้เสียหายมาไปจำนำเพื่อจะได้เงินมาแล้วมาเล่น
อืม คุณเอารถอะไรไป
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
มอไซค์นี่คือเป็นเพื่อนร่วมงาน
เป็นใช่ครับเป็นเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานใช่ไหมที่บอกเขาอยู่ธนาคารนะ
ครับครับ ใช่
อันนี้เคสหนึ่งละเอารถเขาไปจำนำแล้วเอาเงินมาเล่น
ครับ ครับ
รถเขาหายคุณเอาไปจำนำเถื่อนใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับ
จำจอดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วรถก็ถูกยึด
ถูกต้องครับ
รถนั้นเป็นรถอะไร
เป็นรถ NMAX ครับ
NMAX
ครับ
โอเคหนึ่งคันแล้ว
ครับ
นี่คือคดีแล้วนะ
ครับ
โอเคแล้วมีเคสไหนต่อ
แล้วก็ตอนนี้เป็นเคสของป้าผม
ป้าคุณ
ครับ
เป็นป้าแท้ๆเลยเหรอรู้
ไม่ใช่ครับ
แล้วนับถือกันเป็นป้า
นับถือครับ
ยังไงครับ
คือเขาเป็นให้ผมได้ทุกอย่างนะครับมันเป็นทั้งแม่เป็นทั้งป้าเป็นทั้งเจ้าหนี้นะครับ
อืม
เพราะเขาดีกับผมทุกอย่าง
ครับ
แต่ด้วยความที่ผมผีพนันเข้าสิงครับ
อืม
ก่อนที่ผมจะออกรายการโกบอยนะครับมันมีผีพนันเข้าสิงผมก็คือผมพยายามดึงเงินเขามาบอกป้าผมว่าเอาเงินมาทำธุรกิจนี้ทำธุรกิจนี้ทำธุรกิจนี้ 300,000บ้าง200,000บ้าง100,000บ้าง
ครับ อืม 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 โทษทีป้าเขาทำอาชีพอะไรครับ
ป้าผมเขาเป็นทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวครับ
แล้วเขามีเงินให้คุณเยอะไว้สำหรับเอาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ด้วยความเชื่อใจครับผมว่าเขาจะมีเงินเยอะหรือไม่เยอะผมไม่รู้หรอกแต่ด้วยความเชื่อด้วยความเชื่อใจด้วยความรักด้วยความเอ็นดูผม
ครับ เออ หลอกเขาไปทั้งหมดเท่าไหร่ตัวป้าเอง
น่าจะมี4 ล้าน5 ล้าน6 ล้านประมาณนี้ครับ
โอ้โหคุณเอาเขาเยอะขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
มีใครอีก
ก็มีรุ่นพี่ผม
ครับ
ครับ
ทำอาชีพอะไร
รุ่นพี่ผมก็ทำงานเกี่ยวกับแบงก์อีกคนนึง
คุณไปหลอกเขาทำอะไรยังไง
เกี่ยวกับขายอุปกรณ์กีฬาเหมือนกัน
ครับบอกเขาว่า
ว่าผมจะเอามาทำลงทุนทำอุปกรณ์กีฬา
อุปกรณ์กีฬา
ใช่ครับ
แล้วเขาให้เงินมาเท่าไหร่ครับ
ก็เหยียบ2 ล้านครับ
โอ้โห
ด้วยความเชื่อใจอะโกบอย
โอเคเขา
เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในฝีมือผมเชื่อมั่นในศักยภาพผม
อ่า เขาเห็นช่วงนั้นคุณมีเงินด้วยบวกกับช่วงพนันออนไลน์ที่คุณฟู่ฟ้ามีเงินโอเค
ถูกต้องครับ ใช่ครับ แล้วเวลามันเสียมันก็จะเสียภายในแค่อาทิตย์เดียว
โอเคเสียไปอีก2 ล้าน
ครับ
รายที่3แล้วมีไหม
มันก็มีพวกยิบย่อยแต่ยิบย่อยเนี่ยก็คือผมก็ไล่ทยอยใช้หนี้เขา
ยิบย่อยเป็นใครบ้าง
ก็ยิบย่อยก็เป็นพวกญาติๆพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีผู้ปกครองนักเรียน
ผู้ปกครองนักเรียนก็ผมเคลียร์ผมทยอยเคลียร์เขาไปครับ
เคลียร์จบไหม
ก็ยังไม่จบหรอกครับที่ไม่จบเพราะว่าผมทำงานไม่มีความสุขเลยครับ
ก็คุณไม่ได้ทำงานอ่ะเอาตรงๆแล้วคุณไม่ได้ทำงานคุณไม่มีเงินจ่ายเขาอ่ะ ตอนนี้ยังค้างเยอะไหมครับ
โกจะ
พวกผู้ปกครองทั้งหลาย
เบ็ดเสร็จแล้วนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมมีหนี้ทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็เหยียบ10 ล้านครับ
เหยียบ10 ล้าน
ครับ
อ่ะแล้วยังไงต่อครับมีใครอีกไหม
ก็ไม่มีแล้วครับแล้ว
หมดแล้ว
ชีวิตก็ผมมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยด้วยความกลัวกลัวทุกอย่างกลัวเมื่อไหร่เขาจะแจ้งความกลัวเมื่อไหร่ที่เขาจะมาหาเราที่บ้าน
อืม
ทุกอย่างครับ
อืม
มันไม่มีความสุขก็เหมือนคนตายทั้งเป็นครับ
ครับ
ก็หลังจากที่ออกรายการไปครับ
แล้วหลังจากนี้คุณจะเอาไงต่อกับชีวิต
ผมก็ต้องตอนนี้ผมมีหมายจับแล้วโก
อืม
สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือผมชดใช้กรรม
อืม
แล้วเทปเนี้ยผมก็ได้พูดไปหมดทุกอย่างแล้วว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมผิดนะผมอาจจะเป็นคนเลวนะแต่ทุกคนนะโกมันมีทั้งดีและไม่ดีนะโกตัวผมเองเนี่ยอาจจะเสียในเรื่องการพนันออนไลน์นะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆอย่างผมก็ยังมีดีอยู่นะแต่เพราะคำว่าพนันออนไลน์มันเข้าสิ่งผมดีกว่าทุกบาททุกสตางค์ผมหาเงินมาเล่นมันแต่ผมไม่ได้แคร์คนรอบข้างเลยว่าความรู้สึกเขาจะเป็นยังไงเขาจะหาเงินมาลำบากไหม
อืม อืม
แล้ววันนี้จนวันนี้ผมเรียกโกมาถ่ายวันนี้ผมถึงยอมรับสารภาพทุกอย่างและพร้อมที่เดินเข้าไปแบบตู้ผู้ชาย
อืม อืมจากเทปที่แล้วที่คุณบอกว่าคุณจะไป คิดสั้น
ครับ
วันนั้นคิดอะไรได้หรือทุกวันนี้ก็คือยังใช้ชีวิตปกติ
คือที่ผมคิดได้ก็คือด้วยที่โกสอนผมด้วยไงคำพูดโกด้วยแล้วก็อีกอย่างผมว่ามันไม่ใช่ทางออกแล้วมันกลายเป็นว่าถ้าผมตายคนหนึ่งสุดท้ายแล้วลูกเมียผมก็ไม่ได้มีความสุขหรอกครับแต่ถ้าวันนี้ผมยอมรับสภาพตัวผมเองนะผมอยากทุกอย่างมันจบไงโกมันจบมันจะไม่รู้ว่ามันจะจบด้วยวิธีไหนนะแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยครับ
ครับ อืม คุณบอกว่าคุณเหนื่อยแล้ว
ผมเหนื่อยมากๆครับ
เหนื่อยกับการตลอดระยะเวลาปีกว่าๆ
ที่การหนี
หนีออกไป
การหนีการหลบการซ่อนการโกหกทุกอย่างเพื่อจะแลกมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ
ครับ ผมอยากจะโทรคุยกับป้าผมอยากให้คุณคุยกับป้าก่อนที่คุณจะไปมอบตัวคุณมีเบอร์ป้าไหมแล้วคุณกล้าคุยกับเขาไหม
คือถ้าผมโทรไปทุกครั้งเนี่ยเขาจะตัดสายทิ้ง
แต่เอาเบอร์ผมโทรก่อนเลย
ครับเดี๋ยวต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนะต้องใช้เบอร์อยู่ที่โทรได้ครับ
เอาไหมล่ะ ให้ผมโทร
ได้
ฮัลโหล
สวัสดีครับป้านีครับ
จ้า
ป้านีครับผมโกบอยนะครับป้านีพอดีผม
โอ้บอย
ครับผมทำรายการ เกี่ยวกับเรื่องของการสัมภาษณ์คนนะครับขออนุญาตคุยกับป้านิดนึงเรื่องของตัวเขาเองแล้วเขาก็บอกว่าป้าเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขามากนะครับแต่ว่าเขาก็ไปทำอะไรไม่ดีกับป้าไว้ป้าอยากจะคุยอะไรไหมครับ
เขาเหมือนว่าเขาจะเข้ามาขอโทษป้าพรุ่งนี้แต่ป้าไม่คุยด้วยป้าบอกไม่ต้องมาเหยียบบ้านป้าเสียความรู้สึกมากกับคนคนนี้
ครับป้าครับ
ป้าช่วยเหลือเขามาตลอดกระทั่งแม่เขาเอามาหลอกป้าว่าแม่เขาอะ นั่งตายยาคามือเขาทำได้ยังไง
ป้ารู้ไหมว่าวันนี้เขาจะเข้ามอบตัวแล้วเขาจะให้ผมพาไปมอบตัวซึ่งผมเห็นด้วยนะ กับสิ่งที่เขาทำทุกๆอย่างแล้วเขาก็บอกว่าเขาติดใจคาใจอยู่กับผู้ที่มีพระคุณแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะคุยกับป้าและขอโทษกับป้าป้าสะดวกไหมครับ
ป้าไม่อยากเจอหน้าเลย
อ๋อไม่ต้องเจอหน้าก็ได้แค่ฟังเสียงก็ได้ครับป้า
ไม่เอาป้าไม่อยากคุยกับคนคนนี้อีกต่อไปเลยป้าเสียความรู้สึกมาก
ครับเห็นบอกเที่ยวไปหนีไปนอนไป ไปนอนใต้สะพานลอยไปนู่นไปนี่อยู่เหมือนคนเร่ร่อนผมว่ามันทำตัวมันเองอะป้าผมก็บอกว่ามึงก็ต้อง
บางทีเขาก็ให้ข้อมูลโกบอยไม่ถูกต้อง ป้าบอกเลย
ครับป้า อือฮึ
เขาไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
ครับ
เขาเพิ่งจะมาลำบากมันแค่ไม่กี่วันเขาก็ไปเปิดร้านหรูหราขายของ
อ๋อครับ
เขามีเงินเปิดร้านมีเงินซื้อตู้แช่อันละหลายหลายหมื่น
ร้านขายข้าวใช่ไหมป้า
ร้านของชำค่ะ
เอาร้านของชำ โอเคครับป้า
มันไม่ใช่อย่างที่เขาเล่าให้โกบอยฟังเลย
ได้ป้าเดี๋ยวไงเราคุยอีกทีแต่ป้ายืนยันว่าป้าจะไม่คุยกับเขาใช่ไหมจ๊ะ
อ่า เดี๋ยวยัง จ้าจ้าจ้า จ้ายืนยันไม่คุยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับป้าครับสวัสดีครับอ่ะได้คุยกับป้าคนที่คุณ รู้สึกไงบ้างครับได้ยินเสียงเขา
ครับต้อง
ผมรู้สึกว่าเข
เขาแค้นครับ
าแค้นคุณมากเลย
ครับ
คุณไปทำกับเขางั้นนะ
ครับ
แล้วเพื่อนคนนี้คุณเอามา2 ล้านอยากคุยกับเขาไหมผมว่ายอดใหญ่นะก็น่าคุยนะ
อันนั้นผมติดต่อเขาไม่ได้ครับ
ไม่มีเบอร์ไม่อะไรนี่นะ
เขาไม่ใช่ครับ ผมพยายามติดต่อเขาไม่ทำอะไรแต่เราติดต่อเขาไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารวมตัวอะไรกันยังไง
ครับ
สุดท้ายแล้วผมก็ต้องยอมรับกรรมที่ตามมา
เรื่องนี้มันจะสอนอะไรบ้างอะคนดูเขาจะได้อะไรจากเรื่องราวของคุณ
มันหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยครับเมื่อคุณรักใครแล้วคุณ แล้วเขาให้ใจคุณครับ
ครับ
คุณอย่าทำร้ายเขาด้วยการที่โกหกกระล่อนปิ้นป้อนนะจะแลกมาด้วยเงินทองผมว่ามันได้ไม่คุ้มเสียครับ
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้ว จุดจบมันเหมือนผมทุกคน ไม่ตายก็ติดคุก
จริงๆคุณก็ไม่ได้เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องตายหรอกแต่เพิ่มว่าคุณไปฉ้อโกงเขากันนั่นเอง
ครับที่ผมพูดถึงตายหมายถึงว่ารับตัวเองไม่ได้ก็ต้องฆ่าตัวตายก่อนเพราะผมเชื่อหลายๆคนต้องคิดแบบผมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อีกอย่าง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเดินเข้าไปในวงจรพนันเนี่ยคุณไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเป็นคนดีเขาจะดีแค่ไหนสำหรับคุณเขาจะมีพระคุณกับคุณแค่ไหนสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือคุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เงินมาเพื่อจะไปเล่น 90% ครับคนเล่นจะเป็นแบบนี้ทุกคนถ้าวันนี้ผมเดินเข้าห้องขังแล้วผมอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบภายในวันนี้เลยครับโอ้ไม่ว่าอะไรก็ตามมาที่ตามมาผมเหมือนก็ได้ล้างมลทินตัวเองเลยไปชดใช้กรรมในเรือนจำ
ฮะ
เดี๋ยวเขาเดินมา
ส่งที่ไหน
เนี่ยส่งตรงปากซอย
ส่งใคร
ตรงลูกสาวผม
ทำไม
เพราะลูกสาวผมไม่ไปด้วยตอนไปโรงพักอ่ะ
อ๋อ
โอ้อย่าพูดถึงเรื่องคดีได้ไหมครับ อย่าพูดถึงคดีนะครับ
ไม่พูด
เพราะลูกสาวผม รับไม่ได้แน่
มันไม่มีใครรับได้พ่อตัวเองจะติดคุกมันก็ต้องเข้าใจมึงทำมึงพลาดเองถูกไหมล่ะ
โกรู้ไหมว่าคือแค่ผมไปเก็บของที่ห้องเช่าลูกสาวบอกว่า พ่อมารับหนูเถอะหนูอยู่ไม่ได้ลูกผมตัวแค่นี้
มานี่เร็วลูก มาหาคุณพ่อหน่อยให้คุณพ่อกอดหน่อยลูก คุณพ่อไปทำงานนะ
ตั้งใจเรียนรู้มั้ย รอพ่อกลับมานะลูก รู้ไหม อยู่ไม่ได้รู้ไหม อยู่กับแม่ รอรักหนูนะรู้ไหม รักมาก
หนูรักพ่อไหมลูก รักไหมคะ
ผมกลัวเขารับไม่ได้
ไปนู่นนะกอดพ่ออีกทีลูก กอดคุณพ่อนะคะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ
โอ้
คุณพ่อไปทำงานนะคะ คุณพ่อไปทำงานต่างประเทศลูก ไกลเลยหอมพ่อยัง จุ๊บพ่อก่อนลูก
หนู
ช่วงที่คุณจะต้องพลากจากคนที่คุณรักช่วงที่คุณจะไม่มีโอกาสได้กอดเขานานมากๆช่วงที่คุณไม่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดช่วงที่คุณไม่มีโอกาสได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกเราของคนที่เรารักเนาะ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จะกลับย้อนกลับมาว่ากูไม่น่าทำเลยกับสิ่งที่ กูทำในวันนี้ กูไม่น่าทำเลยในวันนั้นฉันไม่น่าทำเลยในเรื่องแบบนี้สุดท้ายแล้วมันก็คืออยู่ที่ผู้นำครอบครัวที่มันไม่ดีนี่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณทำตัวคุณเองคุณก็ต้องรับผลกรรม ต่อจากนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพันตำรวจเอกนิรันดรนะครับผู้กำกับสภ.บางเสาธงนะครับ
ครับ ครับ
ท่านครับผมโกบอยครับ KoboyKrush ครับทำรายการใน YouTube อยู่ครับพอดีวันนี้ผมมีการสัมภาษณ์ ผู้ต้องหานะครับคดีฉ้อโกงนะครับแล้ว เขาอยากจะไปมอบตัวที่สภ.ครับก็ผมจะพาเขาไปวันนี้ครับไม่ทราบท่านอยู่ไหมครับ
ฉ้อโกงคดีไหนครับ
ยักยอกทรัพย์ครับพี่
เป็นหมายเรียกเหรอ
เป็นหมายจับครับ
เป็นหมายจับมามอบตัว
ครับแต่ผมจะพาเขาไปมอบตัวแต่ไม่ได้มีการประกันตัวอะไรนะครับก็คืออยากให้เขาไปมอบตัวครับไม่อยากให้เขาหนี
อ๋อโอเคครับได้ครับได้
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับสวัสดีครับ
ครับ
มันเป็นอย่างงี้ได้ยังไงครับแต่ออกตั้งแต่ออกคลิปโป๊แล้วปีหนึ่งแล้วมันกลายเป็นอย่างงี้ได้ยังไงจนมีผู้เสียหายไปกองปราบแบบเนี้ยครับ
ก็คือมันเป็นอดีตที่ตามมาครับพี่มันเป็นอดีตที่ผมโอเคผมยอมรับในสิ่งที่ผมออกรายการโกบอยไปผมยอมรับทุกอย่างนะครับผมยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะไรที่จะเกิดกับผมณตอนนี้นะครับผมยอมรับหมดทุกสิ่งแม้กระทั่ง ที่โกเรียกผมมาสัมภาษณ์หรือมาคุย พอผมเอา คลิปของโกบอยไป แอบอ้างเพื่อจะเรียกเงินจากผู้เสียหายหลอกเงินจากผู้เสียหายผมยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ตัวไปมากกว่านี้แล้วครับ
ขอทราบสาเหตุ ในการไปหลอกเงินของทางผู้เสียหายหน่อยได้ไหมคะนี่ขอถามตรงๆเลยว่าทำไมเราถึงไปหลอกเงิน
ครับ คือผมถามว่า มันเป็นอดีตที่ ก่อนที่ตั้งแต่ผมออกรายการโกบอยครั้งแรกแล้วนะครับมันเป็นอดีตตั้งแต่นั้นแล้วนะครับแล้วจนมาถึงตอนนี้ผมรู้ว่าตัวเองอ่ะมีหมายมาปุ๊บผมก็เลยคิดว่าผมเข้ามอบตัวดีกว่านะครับแต่มันเป็นอดีต ที่มาตั้งแต่ผมออกรายการโกบอยครั้งแรกแล้วครับ
มันเกิดก่อนไหมผู้เสียหายนี่คือเกิดก่อนคลิปอะ
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
เกิดก่อนถ่ายคลิปใช่ไหม คืออันนี้อย่างที่เขาบอกว่าเรื่องราวเป็นเรื่องก่อนที่จะทำคลิปกับโก
ใช่ครับ ไอ้ส่วนที่ผมโมโหก็คือคลิปที่เอาไปใช้เรื่องของการพนัน
พอเรื่องมันกลายเป็นอย่างนี้โกอยากจะบอกอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าจากที่สัมภาษณ์แล้วมันกลายเป็นแบบเนี้ย
การพนันเลยครับผมเตือนเลยนะฮะพนันออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันหนักมากนะครับแล้วก็อยากเตือนเพื่อนๆทุกคนนะใครที่ติดการพนันออนไลน์ดูเล็กเป็นตัวอย่างดูเขาเป็นตัวอย่างเลยกลายเป็นว่าเมื่อกี้นั่งรถกันมาเนี่ยร้องไห้ตลอดทางแล้วก็บอกว่าคิดถึงลูกคิดถึงลูกผมบอกมึงทำมึงร้องไม่เขาไม่มีใครสนใจมึงแล้วกับการกระทำที่มึงทำในครั้งนี้เพราะฉะนั้นก็ ใครที่นะครับที่ ติดการพนันนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำเลยเนี่ยคือดูเล็กเป็นตัวอย่าง ครับ ไป คลิปนี้นะครับก็ อย่างที่ผมพูดทุกครั้งนะครับเตือนสติน้องๆนะครับหรือใครที่ติดการพนันนะครับอย่างดูกรณี เคสนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาเองเขาก็รับผลกับสิ่งที่เขาทำนะครับสุดท้ายแล้วขอปิดเลยครับว่าการพนันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ก็ดีที่ดังอยู่นะช่วงนี้นะครับหรือการพนันต่างๆเนี่ย มันไม่เกิดผลดีกับครอบครัวเลย สิ่งที่คุณเห็นคุณจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำแล้วไม่รู้จะได้ออกอีกเมื่อไหร่และตอนนี้หมายการแจ้งความของแต่ละคนจะมาอีกเมื่อไหร่ตรงนี้เราไม่รู้ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ KoBoyKrush ครับผมสวัสดีครับ